ครับผมก็เรามาหลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นของ นักเรียนไทยที่มาลงคะแนนเลือกตั้งวันนี้แล้วนะครับผมเรามาสัมภาษณ์ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์ประจำปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2553 นะครับผมโอเคนะครับเราพบแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับก็คือเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวดีกว่านะครับผมตามมาเลยครับผม ขอโทษนะครับแนะนำตัวเลยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มครับ มาจากเมืองวากานิ่งครับ ตอนนี้เรียนระดับปริญญาเอกครับทางด้านพันธุศาสตร์ครับผม เป็นผู้สมัครเลือกตั้งนายกสมาคมนักเรียนไทยหมายเลข2ครับ
แล้วไม่ทราบว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งภายในวันนี้ครับผม
ครับก็คึกคักดีครับคำถามที่ถามมาก็ตอบยากครับตื่นเต้นครับ ก็เวลาแถลงนโยบายก็คือว่า รู้สึกว่าได้รับความสนใจจากเพื่อนๆนักเรียนไทยที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้ค่อนข้างเยอะครับ ก็รู้สึกดีครับ
เรารู้สึกอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับกิจกรรมของTSANที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าถ้าน้องอาร์มได้รับการเลือกตั้งขึ้นนะครับผม
ครับสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ ก็คือเราก็จะทำแผนกิจกรรมขึ้นมา แล้วเราก็จะ follow ตามแผนที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ กิจกรรมที่จะมีหลักๆ ก็กิจกรรมที่ได้พวกเราได้ริเริ่มขึ้นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ เช่น Thailand Grand Festival หรือว่าวันนักเรียนไทยนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมอย่างเช่น Leiden เสวนา แล้วก็ เราก็จะเน้นไปถึงกิจกรรมเชิงสันทนาการให้มากขึ้น อย่างที่ตามที่นโยบายที่ผมได้เขียนเพื่อหาเสียงนะครับ
เรารู้สึกมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนบ้างครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งในวันนี้ครับผม
ไม่ค่อยมั่นใจครับ <laughs> คือสำหรับผมแล้วผมคิดว่านโยบายของผมกับผู้สมัครหมายเลข3เนี่ยก็คือมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมาก แล้วก็ผมคิดว่าความรู้สึกส่วนตัวผมก็คือว่าถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งเป็นหรือว่าคนไหนเป็นเนี่ยผมก็ดีใจครับดีใจทั้งหมดก็คือว่าเขาเป็นก็ดีเพราะว่านโยบายของเขาเนี่ยผมก็ชอบ ถ้าเกิดผมเป็นเนี่ยผมก็ทำเต็มที่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
อยากฝากอะไรถึงTSANบ้างครับ
ก็คือว่า ฝากถึงTSAN คิดไม่ออกเลย ก็ ฝาก TSAN ถ้าเกิดสมมติว่า
เล็กน้อยก็ได้ครับ
เพื่อนๆนักเรียนไทยที่เพิ่งมาใหม่นะครับ แล้วก็ หรือว่ายังไม่เคยได้ยินTSANมาก่อนเลย หรือว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับTSANเลยสักครั้งนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ลองมาร่วมกิจกรรมกับTSANสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ความรู้สึกดีๆกลับไป เพราะว่าเราทำงานแบบพี่แบบน้องกัน แล้วก็เราแชร์ประสบการณ์แชร์นะครับ สิ่งต่างๆร่วมๆกัน ผมอยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันกับพวกเราดูนะครับ ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณน้องอาร์มนะครับผมผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลข2มากเลยนะครับผมน้องปิ่มถ่ายภาพประหลัดเฟียรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับผมขอบคุณมากครับ